ถ้าเราล้มไปสักคน คนอื่นก็คงจะล้มตามเราไปด้วยอีกเยอะเลยทีเดียว นั่งรถกลับจากโคราชมาจังหวัดตราด ก็เจอรถบรรทุกอ้อย นะต้องใช้คำว่าล้มก็แล้วกัน เพราะว่าเขาเอนล้มไปข้างหนึ่ง เหมือนกับคนเหนื่อยแล้ว เหนื่อยขอนอนพักสักพักหนึ่ง ลงไปดูคนขับไม่เป็นไร นะแต่ปรากฏว่า ทำให้เราได้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่า เวลาพอพ่อบ้านล้มลง เช่น เป็นเส้นเลือดสมองตีบแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต การศึกษาของลูกเนี่ย อาจจะล้มตามไปด้วย ใครจะหาเงินมาส่งลูกเรียน การศึกษาที่ลูกใฝ่ฝันว่าจะไปเนี่ยบางทีความฝันมันล้มลงหมดเลย ความฝันของพ่อแม่ที่อยากจะเป็นผู้แก่เฒ่าอย่างมีความสุข บางทีก็เลยลูกไม่มีเงินไป support ไปดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ความสุขของพ่อแม่ในบั้นปลายก็ล้มลงไปแทนที่จะได้ยาดีหมอดีก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ดังนั้นโยมให้กำลังใจกันเถอะ คนทำงานบางทีก็แบกรับหนักเกินไป แบกรับหนักเกินไปแล้วความทุกข์ความลำบากกับการทำงาน เพื่อนร่วมงานในที่ทำงานก็อย่า อย่าใส่กันนักเลย อย่าเอากันถึงเป็นถึงตายนักเลย นะเราก็ลูกจ้างพนักงานเหมือนกัน เราก็เป็นข้าราชการเหมือนกัน ก็อย่าไป ไปทำอะไรจนรู้สึกว่ามันเหยียบใจกันมากเกินไป เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน เพราะถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ไหวแบกรับหนักเกินไป ล้มลง และก็จะพาคนอื่นล้มไปด้วย ความฝันของลูกก็ล้ม อนาคตที่วางไว้ก็ล้ม หลายอย่างล้มเป็นโดมิโนไปเลยนะโยมนะ ก็อย่าแบกรับอะไรหนักจนเกินไปโยม มีเวลาว่างๆก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำใจให้สงบบ้าง แล้วก็อย่าทำร้ายหัวใจกันจนเกินไปนะ สาธุ